สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Mega We Care Podcast กันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับ ผมโอ๊ตจักรพัชระบุรณบุตรครับ podcaster ของ Mega We Care ครับ วันนี้อยู่กับเภสัชกรสันวรารัตน์วิวัฒนภูสิทธิ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ
สวัสดี ครับผม สวัสดีซันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างห่างหายกันไป ไม่ได้มาเจอกันนานมาก
โอ้โหตั้งแต่หลังปีปีใหม่เนาะยังไม่ได้เจอเลย
ปีใหม่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นซีซั่นที่สองแล้ว
อืม
เป็นไงเท่นะคำว่าซีซั่นที่สองเหมือนแบบรายการเรียลิตี้โชว์เลย
เราจะมีหลายซีซั่นใช่ไหมให้ติดตาม
เออหลายซีซั่นใช่หลายซีซั่นนะครับแต่ก็บอกคุณผู้ฟังไปแล้วล่ะว่าไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหนซีซั่นที่สอง
ค่ะ
ปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไป Mega We Care Podcast ก็ยังคงจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนเดิม
อืม เรื่องสุขภาพนี่ชะล่าใจไม่ได้เลยนะคะ
ถูกต้องนะครับ
อืม
ผ่านปี สองพันยี่สิบ มานะครับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์
อ๋อตอนนี้
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
อ๋อ ผ่านไปละเดือนแรกโอ้
อ่านะครับเราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของสุขภาพไม่ไปไหน
เร็วมาก
โควิดก็ยังคงหลอกหลอนเราอยู่เหมือนเดิม
อืม โอ้โห เพิ่งเหมือนจะจบปีสวยแล้วค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์โควิดกลับมาตอนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม
ใช่ไหมก็ไม่มีใครคาดคาดคิดหรอก
ใช่
ไม่มีใคร
สมุทรสาครประกาศพบเจอผู้ติดเชื้อ
ใช่ตอนนั้น
ห้าร้อย กว่าคน
ใช่ หลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่ลูปเดิม
ใช่ค่ะ
นะครับ เรื่องของการควบคุมสถานที่ต่างๆอะไรต่างๆนะฮะตอนนี้
กักตัว หรือการ work from home
ตอนนี้อาจจะดีขึ้นนิดนึงอ่ะ ความรู้สึกผมนะ มันอาจจะดีขึ้นนิดนึงนะครับ
อืม
ที่อาจจะหายใจหายคอได้ได้บ้างนะครับ ในบางสถานที่ในบางอาชีพในบางอะไร
อืม
แต่มันก็ยังคงอยู่ในสภาวะที่ทุกคนยังยังมีความวิตกกังวลอยู่แหละ
ซันเองจะติดตามจำนวนผู้ติดเชื้อทุกวันนะคะ
อืม
ว่าตอนนี้ติดเชื้อภายในประเทศเท่าไหร่ หรือว่าการตรวจเชิงรุกอะจำนวนเท่าไหร่
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้จำนวนที่เจอต่อวันณวันที่อัดในวันนี้นะคะ
อืม
ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน
อืม
ซึ่งจำนวนที่เจอเนี่ยจะเป็นการตรวจเชิงรุก ก็คือเหมือนแบบไปในบริเวณที่มีความเสี่ยงเลยสมมติสมุทรสาครแล้วเราก็ไปเช็คเช็คเช็ค
อืม อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็จะเจอคนแบบจำนวน หกร้อย กว่าคนเลย แล้วอีกร้อยกว่าคนก็จะเป็นแบบติดเชื้อในประเทศ
อ่าฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกคุณผู้ฟังว่ามันติดเชื้อแบบหลักหลักร้อยอ่ะ
อืม
มันไม่มีมันน้อยมากเลยที่จะแบบเจอวันหลักสิบอ่ะ
หลักร้อยถึงสองร้อย ใช่
นะฮะหลักร้อยทั้งนั้นนะครับ อันนี้ยังไม่รวมถึงบางเคสนะครับของบรรดาผู้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ติดนะ
อืม
นะครับเป็น super spreader ไปเฉพาะเคสเขาเนี่ยติดต่อไปกับคนอื่นเนี่ยก็หลักแบบหลักสิบหลายสิบอะอย่างเงี้ยมันก็เลยก็เลยรู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของของไอ้โควิดอยู่นี่แหละ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องของจำคนที่เสียชีวิตเนี่ยซันก็มาศึกษาดูนะ
นะฮะ
เก็บสถิติว่า
ครับ
คนที่เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วมีโรคประจำตัว
อ่าใช่
โรคประจำตัวเบาหวาน ความดัน
ครับ
โรคปอด หรือว่าโรคมะเร็ง
ครับ ครับ
โรคไต หรือผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยค่ะมีโอกาสเสียชีวิตสูง
อ่าฮะอ่า อ่าก็ยังคงเป็นเป็นเป็นในเวเดิมแหละนะฮะคนเสียชีวิตก็ยังเป็นในเวเดิมแต่อะไรไหมนะที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ระลอกใหม่เนี่ยคนอายุน้อยลงอะ
อืมอืม อ่าคนที่ติดจะเป็นวัยทำงาน
ที่ติดอะ ใช่
หรือวัยเด็กที่เรียนแบบมหาลัย
เอางี้ยี่สิบต้นๆเนี่ยไม่ต้องบอกว่าใครแล้วกันยี่สิบต้นๆก็ติดแล้วอะ
อืมใช่ใช่ใช่
นะซึ่งซึ่งซึ่งมันมองได้นะคุณผู้ฟังว่าเชื้อโรคมันพัฒนา
อืมมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้น
ผมมองแบบนี้นะอ่ามีการกลายพันธุ์มีการแพร่กระจายได้เร็วมากขึ้นและต้องบอกแบบนี้ว่าเมื่อตอนต้นปีครั้งแรกเลยที่ระบาดมันเป็นสายพันธุ์อะไรนะซัน
อืม อืม สายพันธุ์ S
อ่าสายพันธุ์ S มาจากอู่ฮั่น
ใช่ค่ะที่ประเทศไทยนะคะ
นะ
ที่
นะฮะ
ที่ติดเชื้อกันรอบแรกจะเป็นสายพันธุ์ S แต่ตอนนี้สายพันธุ์มันเปลี่ยนไปเป็นสายพันธุ์
ครับ เปลี่ยนไปแล้ว
G
อ่านะฮะ
อืม
ซึ่งไอสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยเราคงไม่ลงลงลึกดีกว่านะครับว่าสายพันธุ์ไหนมาเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่สรุปสุดท้ายแล้วคือมันติดต่อได้เร็วขึ้นอ่ะ
ค่ะ ใช่ จุดเด่นของสายพันธุ์นี้ที่หมอยงได้ชี้แจงไว้ค่ะ ว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีปริมาณเชื้อที่ลำคอค่อนข้างมากแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยไม่แตกต่างจากครั้งแรกเลย
<laughs> ครับ ครับ
สายพันธุ์
อ่า
S เนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
คราวนี้ที่พบว่าเชื้อมีปริมาณที่ลำคอมากเนี่ย คนเราก็จะไม่ค่อยแสดงอาการยังเดินทางไปไหน
ครับ ถูก
รู้ตัวอีกทีไปแพร่จำนวนสิบคนละไม่
ใช่ก็อย่างเป็นเคสที่เราเห็นเห็นกันนี่แหละนะครับเราถึงนำเอาข้อมูลนะครับที่ผมมันเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะศาสตราจารย์ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณเนี่ย
อืม อืม อืม
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาคลินิกนะนะครับภาควิชากุมารเวชศาสตร์
อืมใช่ค่ะแล้วก็ ถ้าติดตาม
ของจุฬา
Facebook แกเนี่ย แกก็จะอัปเดตให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อโรค
ครับ
แล้วก็วัคซีนที่เราพัฒนากันไปเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับผมว่ามันก็จะมองในมุมคือโอเคแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็โอเคถึงแม้ว่าอาการมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่าก็ไม่มีใครอยากติดไหมแต่มันติดน่ะแต่มันติดกันง่ายอ่ะซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครที่ติดบ้าง
แพร่กันง่ายแต่อย่าประมาท ใช่ค่ะ อืม
นะครับแล้วอันนี้ผมพูดเสริมนิดนึงไม่ใช่แค่คนนะคุณผู้ฟังนะครับเมื่อช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนที่แล้วมีข่าวว่าเสือไซบีเรียที่สวนสัตว์ของประเทศสวีเดนนะครับติดเชื้อโควิดนะฮะซึ่งมันก็เออมันก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะว่า
ติดจากคนเนี่ยแหละ
ใช่ติดจากคนนี่แหละนะครับคือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ในสวนสัตว์ที่ชื่อว่าสวนสัตว์โบโรสครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสวีเดนเนี่ยนะครับก็มี
อืม
มีอาการป่วยของโรคโควิดแล้วก็นำเอาเชื้อเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคนเลี้ยงนี่แหละ
อืม
นะครับเอาไปติดกับเสือแล้วไม่ใช่เสือแค่ตัวเดียวนะคุณผู้ฟังตอนนี้มีข่าวว่าสิงโตที่นั่นติดแล้วสองตัว
อืม มันก็ติดจากสัตว์สู่สัตว์ได้อีก
ใช่สัตว์สู่สัตว์ได้อีกนะครับคือไม่ใช่แค่ที่สวีเดนนะที่สวนสัตว์ที่นิวยอร์กนะครับในย่านบรอนซ์เนี่ยก็ติดเหมือนกันนั้นจะเป็นตระกูลแมวป่า
อืม อืม
นะฮะเป็นตระกูลแมวป่าเป็นแล้วก็สวนสัตว์ที่ซีแอตเทิลนะครับสวนสัตว์ที่แอฟริกาใต้หรือแม้กระทั่งลิงกอริลลาในแคลิฟอร์เนียก็ติดเชื้อโควิดเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็
นะฮะอันนี้ก็มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าฟังไว้นะคุณผู้ฟังถึงแม้ว่ามันจะมันมันจะไม่ใช่เกิดขึ้นกับมนุษย์ก็ตามนะฮะแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยโควิดเนี่ยมันไปได้เรื่อยนะ
อืม ค่ะ
มันไปได้เรื่อยจากคนสู่สัตว์จากสัตว์สู่สัตว์ก็ได้เหมือนกัน
จากสัตว์มาคนอีก <chuckles> เป็นไปได้
อ่านะครับก็เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็คงจะต้องรับรู้แล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะแต่ทั้งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่ไม่ได้ให้ตื่นตระหนกหรือตกใจนะคะเพราะว่า
นะฮะอ่ะ ครับ อ่าถูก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 
ถ้าเราศึกษาเรื่องกลไกของโรคเนี่ย มันก็เหมือนเป็นโรคที่ระบาดเหมือนกับโรคหวัด
ครับ
โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย
ครับ
แต่ว่าการอาการเนี่ยมันจะแสดงที่ปอด
อ่า
ดังนั้นเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าเชื้อมันจะกระจายอยู่ตามที่ เอ่อ สารคัดหลั่งใดๆในร่างกายโดยเฉพาะน้ำมูกถึงเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในน้ำลาย
โอ้โหเกือบเกือบร้อยนะ
แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นที่มาที่เราต้องใส่หน้ากาก
อืม
ใส่หน้ากากตลอดเวลา หรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปนั่นแหละ
อืม
หรือว่าหมั่นล้างมือตลอดเวลาถ้าเราสัมผัสสิ่งที่อยู่ในสถานะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนเนี่ยค่ะ ก็ต้องหมั่นล้างมือทุกครั้ง อย่าเอามือมาสัมผัสหน้า หรือว่าปากตาจมูกเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังพิเศษเลย
อืม อืมโอ้โหในน้ำมูกนี่เก้าสิบกว่าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความรู้สึกนะผมว่าน้ำลายน่าจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า
ก็ที่ น้ำมูกค่ะ
จริงเหรอ
อืม
แต่ว่าน้ำลายเนี่ยคือ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่แต่น้ำลายแต่คำว่าน้ำลายเนี่ยคือมันเขาเรียกว่าอะไรจามแต่น้ำมูกเนี่ยคือมันมันเหมือนแบบเป็นการตั้งใจที่มันต้องให้น้ำมูกออกมาไงแต่น้ำลายเนี่ยบางทีเราพูดบางทีเราจามบางทีเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่มากมากกว่าใช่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 
อ่าได้ อ่า มันมีโอกาสที่จะเล็ดลอดมากกว่า ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือ เราก็จะพูดเรื่องการหมั่นล้างมือนิดนึงค่ะเพราะว่าให้ทุกครั้งที่เราสัมผัสข่าวที่ออกมาที่คนในสาธารณสุขที่ติดกันโดยเฉพาะพยาบาลเนี่ย
ครับ อืม
เกิดจากการไปสัมผัสแค่ลูกบิดประตูต่อ ต่อจากคนอื่นเท่านั้นเอง แล้วก็อาจจะมือนะอาจจะมาสัมผัสที่บริเวณใบหน้า
อืม ครับ
ดังนั้นการล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ หรือว่าทางที่ดีที่สุดคือการล้างมือด้วยสบู่เนี่ยแหละ
อืม
เพราะสบู่เนี่ยมันสามารถชะล้างตัวไวรัสออกไปจากมือได้
ครับ
แล้วก็มันเป็นการลิ้นเชื้อ เชื้อโรคเชื้อไวรัสไหลออกจากมือ
ครับ
แต่แอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ยังจะค้างอยู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องรอให้มันแห้งด้วยนะ
อืม
ถึงมันจะตาย แต่ถ้าเกิดเราโอ้โหยังมือยังเปียกอยู่แล้วไปสัมผัสอ่า
อ่า แล้วก็ไปจับอีก
มันยังไม่ตายแล้วก็เชื้อโรคมันก็อาจจะเป็นซากเชื้ออยู่ที่มือเรา
มันอ่า อ่าฮะอันนี้พูดเสริมซันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการล้างมือ การล้างมือก็ควรจะต้องล้างอย่างแบบพิถีพิถันหน่อยนะ ผมเคยอันนี้คือแชร์ให้ฟังคือผมเคยไปงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่เมืองทอง
ห้าสเต็ป อืม
เขาก็มีให้ลองเทสเกี่ยวกับเรื่องของการล้างมือ อ่ะผมก็เข้าไปล้าง
อืม
ก็ปกตินี่แหละ
ต้องมือป้ายดำอะไรก่อนไหมหรือว่า
ไม่ไม่ต้องก็ล้างมือปกติแล้วมาเข้าเครื่องอะไรสักเครื่องนึงนี่แหละ
อืม อ๋อ
ที่มันจะจับว่าบนมือเรายังมีเชื้อโรคอยู่หรือเปล่าอ่ะ
อืม
ขนาดเพิ่งผ่านการล้างมือมาหมาดๆนะ ซับมือให้แห้งแล้วเอาเข้าเครื่องเนี่ย เห็นเลยว่ามือเราอ่ะ บางจุดก็ยังสกปรกอยู่อ่ะ
ลืมอ่ะ ตามง่าม หรือว่านิ้วโป้งอะไรเงี้ยจะลืม
ใช่ ใช่ผมกำลังจะบอกว่าการล้างมือไม่ใช่ล้างลวกๆนะคุณผู้ฟัง มันควรที่จะต้องแบบใช้เวลากับมันหน่อย
หลังมือข้อมือด้วย
ใช่ ข้อมืออะไรตรงเนี้ยคือมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะ บางคนแบบโอ้ล้างแล้วไม่แบบอ่ะบอกว่าล้างมือบ่อยๆอ่ะเอามือเข้าไปโดนน้ำสลัดสองที เอามือมาเช็ดกางเกง มันก็เหมือนกับไม่ได้ล้างอ่ะนะนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้
เชื้ออยู่ในกางเกงจ้ะ
อันนี้พูดเสริมอย่างที่ซันบอกมานะครับ
อืมค่ะ แล้วคิดว่าโควิดมันจะมีจุดจบไหมคะพี่โอคิดว่า
ส่วนตัวนะ
อืม
ผมอยากให้จบเหลือเกินแต่
อยากให้จบ
คิดว่ามันคงจะอยู่กับเราตลอดไปอ่ะ
อืม คิดว่าเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้เนาะ
ใช่ ถูก
อันนี้จากข้อมูลของของนายแพทย์อุดมอะค่ะได้เขียนมาว่าแบบมันจะมีสาม
ครับ
เอ่อ สามสาเหตุนะที่จะทำให้โควิดเนี่ยจบได้ อันดับแรกคือเราต้องมีวัคซีนค่ะ
โอ้โห
วัคซีนที่จะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งที่เอามาฉีดกับคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อให้มากที่สุด
อืม ซึ่งหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นวัคซีน อันนี้ผมเข้าใจแบบนี้หรือเปล่านะ คือมันจะต้องเป็นวัคซีนที่แบบมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดอะ
ปลอดภัยหรือว่าคนแพ้มีอัตราแบบน้อยมากอย่างเงี้ย
ปลอดภัยใช่ ใช่ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าสมมติแต่ละบริษัทเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนทราบนะ ติดตามข่าวว่ามีบริษัทไหนบ้าง ที่ตอนนี้เป็นเรื่องของเกี่ยวกับวัคซีนอยู่เนี่ยนะกำลังผลิตอยู่เนี่ยนะฮะ
อืมอืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามาฉีดแล้วเกิด ผลข้างเคียงเยอะ
อืม
ระยะเวลาที่จะมีวัคซีนมันก็จะถูกขยับเลื่อนออกไป ถูกต้องไหม
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังหาจุดจบไม่ได้นะ หนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งเนี่ยมันเป็นการแบบคาดเดาอ่ะ
ถามพี่โอ๊ตว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นคนทดลองได้รับวัคซีนฉีดจะรับฉีดไหม
จะ โอ้โห โห ถามแบบนี้ แม่ตอบยากนะ
ได้เลยได้สิทธิ์เลยวันนี้ได้ไปฉีดเลยรับไหมคะ
ถามผมแบบนี้เหรอ ผมไม่ฉีดอะ
ไม่ฉีดเหรอคะ
ไม่อะ ผมกลัว
ยอมเสียสิทธิ์อย่างเงี้ยเลยคะ
ใช่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการล้างมือบ่อยๆ
อืม
การสร้างภูมิต้านทานนะครับ ออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็รวมทั้งใส่หน้ากากใส่แมส แล้วก็เว้นระยะห่างอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าน่าจะ น่าจะนะ วงเล็บนิดนึงนะ ถ้าถามส่วนตัวนะ น่าจะเพียงพอ
อืม
แต่การที่เราจะไปเอาอะไรมาฉีดเข้าร่างกาย ย้ำอีกทีนะเป็นความคิดของผมนะคุณผู้ฟังนะเป็นความคิดของผมคนเดียวนะ
<laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการชมการฟัง
อ่า นะฮะดังฟังนะคือคนเดียวนะถ้าการจะรับอะไรเข้ามาในร่างกายเนี่ยต้องการันตีแล้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
อืม
ความรู้สึกอะเพราะว่า
จริงค่ะ
มันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะอันนี้คือส่วนตัว
หรือต่อให้พิจารณาให้คนในครอบครัวเราฉีดนะเรายังไม่แน่ใจเลยอ่ะอืมคุณพ่อคุณแม่เราอย่างเงี้ยเรายังแบบ
ถูกถูกต้อง ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่สมมติเป็นผู้ป่วยเรื้อรังหรือเป็นผู้ป่วยแบบแบบหนักๆอาการหนักๆเนี่ยแล้วจะต้องฉีดเพื่อหายเนี่ยอาจจะยอมเสี่ยง
อืมก็ต้องเวทดูอะค่ะเพราะว่าบางอย่างเอ่อการฉีดไปแล้วเนี่ยทำให้จากไม่เป็นโรคเป็นโรคก็มีแล้วคนที่มีเอ่อโรคส่วนตัวหรือว่าโรคเรื้อรังอยู่แล้วมันก็มีความเสี่ยงอีกใช่ก็ต้องพิจารณาเวทดูด้วย
อ่า ก็มีใช่ อยู่แล้วก็อาจจะหนักไปอีกอะไรเงี้ย อ่าฮะอ่ะส่วน step ที่สามที่คุณหมอเขาบอกว่าคือ
step ที่สองก็คือจะต้องมีคน
เออ step ที่สอง
ติดเป็นจำนวนมากเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรในประเทศหรือว่าเรียกว่า
โอ้โห
herd immunity อะค่ะ
โอ้อันนี้ก็เสี่ยงอีกเหมือนกันนะ
อืมใช่ก็คือเหมือนเป็นการแบบให้ติดกันไปอะแล้วก็ให้ร่างกายสร้างภูมิขึ้นมา
ตามธรรมชาติเองเงี้ยเหรอ
ตามธรรมชาติเหมือนที่อังกฤษเขาทำกันแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่า
โอ้โห
herd immunity
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าจะกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายให้คนไม่สามารถแพร่เชื้อกันได้แต่ในขณะนี้ในไทยมีการสุ่มตรวจภูมิต้านทานพบว่ามีน้อยไม่ถึงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
โอ้โหน้อยมากนะน้อยมากอ้าวแต่ถ้าสมมติอ่ะถ้าเรามาคุยประเด็นนี้กันทันว่าถ้าสมมติปล่อยให้ติดเราต้องเผื่อใจไว้กับเรื่องของคนที่เสียชีวิตด้วยนะ
น้อยมาก ใช่ อืม
ถูกไหมเพราะว่าคือถ้าปล่อยให้ติดไปแล้วคนที่เสียชีวิตคนที่เสียชีวิตมันมีโรคประจำตัวอยู่เนี่ยเขาก็ต้องเสียชีวิตไปสิ
ใช่ค่ะ ใช่
ถูกไหมแล้วกว่าจะมันมัน
ก็จะมีคนที่แข็งแรงที่ recover ร่างกายตัวเองกลับ่มาได้เท่านั้นเอง
ใช่ ใช มันจะได้คุ้มเสียหรือเปล่าไง
ซึ่งปอดจะฟังก์ชันยังไงอะไรยังไงก็ต้องดูอีกทีอืม
ยังไม่รู้นะเออเรายังไม่รู้นะครับเพราะว่าอย่างที่อังกฤษเนี่ยแชร์คุณผู้ฟังทราบคือผมมีรุ่นพี่แล้วก็น้องชายผมอยู่ที่อังกฤษตอนเนี้ยนะครับเขาก็บอกว่าติดนะติดกันเยอะมากตามข่าวนี่แหละแต่คนก็ยังใช้ชีวิตปกติ
ค่ะ อืมอืม ปกติอืม
ยังคงแต่ว่าใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากด้วยอืม
ล้างมือแอลเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆอย่างน้อง
ก็คือติดใช้ชีวิตปกติ
อย่างน้องชายผมเนี่ยนะครับไม่ออกจากห้องเลยนะตอนที่อังกฤษหนักๆนะ
อืม
ไม่ออกจากห้องเลยนะครับแล้วก็คงมีคำถามใช่ไหมว่าจะอยู่ยังไงทานยังไง
อืม
สั่งอย่างเดียว
Delivery เอาอืม
เขามาส่ง มาส่งเสร็จปุ๊บก็อย่างพูดอย่างสมมติพวกของสดเนี้ยผักผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยโหล้างแล้วล้างอีกทำความสะอาดแบบอย่างดีเลยน้องผมไม่ออกไปไหนเลย
อืม อืมถือว่าดูแลตัวเองค่อนข้างดีมาก
นะฮะ ใช่ไม่ออกไปไหนเลยโอเคพอพอพอเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นอังกฤษจะมีอยู่ช่วงนึงที่มันเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็กลับมาติดอีกเนี่ยเริ่มดีอ่าเริ่มดีขึ้นนี่ก็เขาก็ใช้ชีวิตข้างนอกปกตินี่แหละแต่ว่าก็โอเคไปไหนก็จะพกเจลแอลกอฮอล์ไปเลยขึ้นขึ้นทูบหรือว่าอาศัยรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่อายนะที่จะหยิบแอลกอฮอล์มาเช็ด
อืม มันกลายพันธุ์ อืม อืม
เช็ดแบบที่จับหรือเช็ดที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ดูแลตัวเองอ่ะ
ดีค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่คนที่เสียชีวิตก็อย่างที่บอกว่า
ถือว่าดีมาก
ก็เป็นคนสูงอายุเป็นคนที่มีโรคโรคเรื้อรังอย่างที่ซันบอกไปนั่นแหละนะครับ
อืมคนที่มีความเสี่ยง อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็วิธีที่สาม ซึ่งยากมาก ไวรัสต้องเกิดการเกยพันธุ์
โอ้มียากกว่านี้อีกเหรอ
จนหยุดการแพร่ระบาดไปเอง
โอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นมันอาจจะเป็นไปได้นะคุณผู้ฟังเคสนี้นะอย่าถ้าถ้าเรานำมาวิเคราะห์กันแบบเล่นๆนะมันอาจจะเป็นไปได้นะ
โอ้โห อืม อาจจะเป็นโรคที่หายไปแล้ว อย่างเช่นโรคฝีดาษอะไรเงี้ย คือมันเป็นการกลายพันธุ์จนแบบมันหายแล้วก็สาบสูญไปเองเงี้ย
โอ้โหแต่ว่ามันเป็นความหวังที่
ยากมาก
ที่แบบลมๆแล้งๆมากอ่ะ
ใช่ คราวนี้ซันประเมินสามข้อเนี่ยวัคซีนจึงเป็นความหวัง
อ่ะฮะ ดีที่สุดเนาะ
มากที่สุด
อ่าแต่ก็
สำหรับประเทศไทยตอนนี้นะคะ
แต่ก็อย่างน้อยว่าก็คือเป็นปีอ่ะ
อืม
อ่ะเป็นปีอ่ะแล้วภาคธุรกิจอื่นที่มีผลกระทบอ่ะโอ้โหมันก็เป็นอะไรที่แบบ
ล่าสุดซันเจอแบบภูเก็ตนี่
อะไรที่แบบ
ได้รับผลกระทบไปเต็มๆเลยค่ะ
อ่าใช่ถูกต้อง
เศรษฐกิจหรือว่าห้างต่างๆต้องปิดเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องผมเชื่อว่าหลายๆคนติดตามกันอยู่แล้วล่ะนะฮะ
อืม ภาคการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอืมค่ะ
พวกแอปพลิเคชันเมื่อก่อนก่อนที่จะมีโรคระบาดซันจำพวกแอปพลิเคชันหรือคุณฟังจำได้ไหมจะมีแอปพลิเคชันจองห้องพักนู่นนี่นั่นต่างประเทศ
อ๋อโน่นนี่นั่นอืม
ท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นจองตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวนี้ไม่มีโฆษณาแล้ว
อืม
แอปพลิเคชันไม่มีใครพูดถึงแล้วนะครับมันก็จะถูกลืมไปโดยอัตโนมัติถ้า
สงสารคนที่ทำงาน sector นี้มาก
ใช่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่กลับมาอย่างรวดเร็วนะนะครับแต่จริงๆแล้วก็มันจะมารอวัคซีนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะมันก็ต้องพูดถึงก็สันพูดหลายครั้งแล้วนะครับเราได้พูดกันหลายครั้งแล้วว่าจริงๆอ่ะมันเริ่มที่ตัวเราอ่ะจะ
อืมอืม สุขลักษณะอนามัย
ใช่จะเร็วจะช้าเนี่ยจริงๆมันเริ่มที่ตัวเราไม่ต้องไปรอว่าโอ้โหรัฐบาลจะเอาอะไรมาให้ฉีด
ฉันจะได้คิวเมื่อไหร่
ใช่ต่างประเทศจะจะสำเร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือว่าอันนั้นมันเป็นความหวังที่
อืม ปลอดภัยไหมวัคซีนอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นความหวังที่ที่เราเราไม่สามารถ control หรือควบคุมมันได้คุณผู้ฟังแต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้มันเริ่มจากตัวเราเอง
อืม ใช่ค่ะ
เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเนื่องจากเราพูดเรื่องวัคซีนเนอะ เรามาดูเรื่องวัคซีนกันหน่อยว่าตอนนี้เขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว
อืม ครับ อืม
คืออันนี้
พูดวิธีที่มีความหวังที่สุด
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
อันนี้เอาข่าวมาจากไทยรัฐเลยตีพิมพ์วันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด มกราเนี่ยค่ะบอกว่า
ขอบคุณไทยรัฐด้วยนะครับอืม
ค่ะ ก็คือตอนนี้มีจำนวนวัคซีนที่เข้ากระบวนการ
ครับ
ในแบบทดลองในสัตว์แล้วก็ในคนประมาณ
อ่าฮะ
หกสิบ วัคซีน
อืม
แต่ว่ามีเพียงแค่ สามถึงสี่ วัคซีนเท่านั้นที่เอามาทดลอง
อืม
ที่เข้าที่เอามาฉีดในมนุษย์แล้วนะคะ
อ่าฮะ
ที่ดังๆที่เราตามข่าวก็จะมีของไฟเซอร์ใช่ไหมคะแล้วก็โมเดอร์นา
ไฟเซอร์นี่ดังใช่ อ่านี่ดัง
ค่ะ ซึ่งได้รับการยืนยันแล้วว่าเห็นผลประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่าค่อนข้างเยอะ
อ่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะคะ
ครับ
เป็นการใช้รหัสพันธุกรรมพันธุกรรมบางส่วนของเชื้อไวรัสมาฉีดกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออะไรผมเคยได้ยิน AstraZeneca
อืมที่ร่วมกับ Oxford นะคะ
อันนี้ก็ได้ยินเหมือนกันอ่าใช่
อันนี้จะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า
ครับ
Viral Vector วัคซีนก็คือ
ครับครับ
วัคซีนที่ทำให้เชื้อไวรัสทำให้มีความอ่อนแอลงเชื้อไวรัสนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เอามาฉีดให้กับมนุษย์
อืม
อืมค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ ก็หวังว่าวัคซีนเนี่ยจะถูกพัฒนาเอามาใช้ในปี สองห้าหกสี่ ก็คือก็คือปีนี้ใช่ไหมคะ
โอ้
ก็คือเป็นประเทศแคนาดา อังกฤษ สหรัฐอเมริกาที่จะได้รับก่อน
อันนี้คือคาดว่านะคุณผู้ฟัง มันเป็นการคาดการณ์นะนะฮะซึ่งโอเคมันก็ต้องคาดการณ์กันนั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ของประเทศไทยก็บวกไปเลยอีกสามปีที่จะแบบได้รับการฉีดถึงครึ่งหนึ่งประเทศนะคะ
อือฮึ
ก็ประมาณอีกสองห้าหกเจ็ดเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ก็จะได้รับวัคซีนกันครอบคลุมประมาณครึ่งครึ่งคนไทยครึ่งหนึ่งนะคะ
อืมชีวิตคนทั่วโลกนี่อยู่ยากจัง นะครับไม่ใช่เฉพาะเฉพาะคนไทยนะพอซันพูดมาถึงประโยคนี้ผมก็รู้สึกแบบ <coughs> ผมผมสงสารนะสำหรับอย่างที่บอกภาคธุรกิจอะไรต่างๆหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนั่งเฝ้ารอเลยว่าเออเมื่อไหร่โรคโรคโควิดเนี่ยมันจะหายสักทีหรือว่ามันจะมีทางออก
ใช่ค่ะ
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พิษเศรษฐกิจที่กำลังตามมาวันนี้อ่านข่าวมีคนแบบ ฆ่าตัวตายก็มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพิษเศรษฐกิจเรื่องกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดนะตอนนี้อะค่ะ
ใช่อ่าเข้าใจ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  อ่ามัน อ่าถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ เพื่อนซันเนี่ยเป็นโหตั้งใจกว่าจะสอบเป็นแอร์ได้อะ
อ่าฮะ
ห้าหกรอบ
ครับ
แต่มาเจอตอนนี้ก็คือโหสิ่งที่พยายามมาทั้งหมดเฟล
มันก็
ก็คือออกจากเป็นแอร์
เนื้อมันก็ทำยังไงได้อะนะมันก็อันนี้คือเข้าใจแหละแต่ว่ามันก็ต้อง
อืมมันเรื่องสถานการณ์อืมต้อง
มันก็ต้องยอมรับอ่ะมันก็ต้องยอมรับอ่ะเขาบอกกันนะซันว่าโควิดเนี่ยรอบนี้เนี่ยมันก็คือสงครามโลกครั้งที่สามดีๆนี่เองแหละ
อืมแต่เป็นเชื้อเชื้อไวรัสที่ไม่ได้ใช้
ใช่ มันเป็นสงครามที่
อาวุธ
ใช่ที่มันเป็นสงครามที่มันสร้างความ ความเสียหายไปทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมความเป็นอยู่ความคิดของคนคือทุกอย่างเลยอะนะถ้าสงครามคือใช้ปืนยิงกันใช้ระเบิด
อืม
ทำลายกันมันก็โอเคตึกอ่าตึกรามบ้านช่องเสียหายอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องเสียหายนะมันเสียหายไปถึงเรื่องของ
มีจุดจบอ่ะ อืม เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจสังคมหรืออะไรต่างๆนานาเลยนะครับอันนี้ก็อันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนก็คงจะ
อืม
ที่ ได้รับผลกระทบเนี่ยคงจะทราบกันเป็นอย่างดีแล้วล่ะ
อืมค่ะ
นะฮะ
ก็เป็นอยู่เป็นกำลังใจให้
ถูกต้อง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 
ซึ่งกันและกันกันต่อไปนะคะแต่ว่านอกจากที่จะเรื่องวัคซีนแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะได้รับวัคซีนกันเนี่ย
อือหือ
เราก็ต้องมาอธิบายก่อนว่าอีกทางหนึ่งที่เราจะ เอ่อ รอดได้ในช่วงนี้คือการกลับมาดูแลตัวเองนั่นเองอย่างที่พี่โอ๊ตเกริ่นไว้ก็คือ
อือหือ ครับ
การที่เราจะลดโอกาสการติดเชื้อเนี่ยอย่างซันอธิบายทุกคนเวลาเจอเงี้ยสิบคนเดินไปที่บริเวณที่มีไวรัสเนี่ยใช่ว่าว่าสิบคนเนี้ยจะเป็นเหมือนกันหมดนะ
ครับ อือหือ ถูก
มันขึ้นอยู่กับสิบคนเนี้ยมีภูมิคุ้มกันเท่าไหร่อีกหรือว่าจำนวนไวรัสที่เราไปเจอณเวลานั้นอ่ะมันมากพอไหมใช่ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง มากน้อยขนาดไหนอ่าอืม
แล้วก็มันขึ้นอยู่กับสภาพไวรัสณเวลานั้นหรือว่าความไวของแต่ละคนอีก
อืม
คราวนี้เราก็ต้องกลับมาดูแล้วแล้วว่าภูมิคุ้มกันเราพร้อมตลอดเวลาหรือเปล่าอืม
จริงๆเนี่ยจะติดไม่ติดมันต้องเขาเรียกว่าอะไรมันต้องเอื้อกันทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนแข็งแรง โอเคโอกาสอาจจะน้อย
อืม
นะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหคนที่แบบ ป่วยอยู่ ร่างกายไม่ค่อยดีอยู่ยิ่งนอนน้อยด้วย
อืม
ไปเจอเชื้อ เชื้ออะไรนิดหนึ่งก็เป็นได้แล้ว
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าการที่เราไม่ใส่หน้ากากนะคุยกันสองคนเนี่ย
ครับ อืม
ระยะห่างเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตร ต้องใช้เวลาถึงสิบห้านาที
อืม
ที่จะได้รับเชื้อจากอีกคนหนึ่งมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้อยู่กันในอากาศแล้วก็จะติดเชื้อได้นะมันต้องใช้การที่สื่อสารใกล้กันด้วย
อืม ครับ โอ้ย ถ้าอยู่ในอากาศแล้วติดนี่แย่แล้วล่ะโอ้โหถ้าอย่างนั้นแย่เลยอ่ะโอ้ย
แย่อยู่อยู่ในห้องแอร์เดียวกันนี่แย่ตาย แต่อันนี้คือมันต้องคุยกันแบบสิบห้านาทีขึ้นไปที่จะได้รับเชื้อจากอีกคนนึงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ ครับ อืม
ก็ดังนั้นการที่เราจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีได้เนี่ย ภูมิคุ้มกันก็เปรียบเสมือนเป็นทหารเนาะที่คอยจะดูแลไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเราได้เป็นป้อมปราการด่านแรก
ครับ อืม ครับ ครับ
การดูแลตัวเองในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด การทานอาหารให้ได้ผักผลไม้มากกว่า
ครับ
ห้า เสิร์ฟต่อวันเนี่ย
อือฮึ
หรือว่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกไปรับแสงแดดให้ได้รับวิตามินดีอย่างเงี้ย
ครับ อา
หรือว่าการเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่นี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ ครับ ผมเตือนเพื่อนผมประจำเลยนะ ที่ยังดื่มยังสูบอยู่ ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยเบาๆหน่อย
อืม ช่วงนี้ใช่ไหม
อ่า ต้องใช้คำว่าช่วงนี้นะ เพราะว่าจะให้เขาเลิก
จะไปห้ามอ่ะ
จะให้เริ่มคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าช่วงนี้เบาๆหน่อยเถอะ
อืม
แล้วก็อย่าง อย่างเพื่อนผมเนี่ยจะชอบ คือคนชอบดูฟุตบอลเยอะมาก แล้วคือฟุตบอลเนี่ยมันถ่ายทอด ทอดตอนกลางคืน
อ๋อ
โห กว่าจะนอนกันที ตีสอง
อือหือ
ตีสามตีสี่อย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วผมบอกเฮ้ย ก็เลยต้องแนะ
นัดสำคัญพี่นัดสำคัญ
ก็ไม่ แต่เราก็เลยต้องแนะนำไง บอกว่าเฮ้ย บางคู่เนี่ย ที่มันไม่สำคัญเนี่ย ก็ไม่ต้องดูมันบ้างก็ได้
อ่ารู้ผลอยู่แล้ว
ช่วงนี้ อ่า นะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันก่อน
อืม
นะฮะ ดื่มสูบกันน้อยๆหน่อยนะฮะ มันจะดีขึ้น
อืม
นะ ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ก็ขอให้ช่วงนี้นิดนึงละกันอ่ะ ช่วยให้ให้ภูมิคุ้มกันเรากลับมาแข็งแรง นี่ฉันก็ไปอ่านมาว่า
อืม
เอ้ย ทำไมแอลกอฮอล์หรือการดื่มเหล้าเนี่ย มันทำให้ภูมิคุ้มกันเราตก เพราะอะไร
อ่าอ่าฮะ
เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันไปทำให้เชื้อเม็ดเลือดขาวเราเนี่ย ไปความสามารถในการไปทำลายเชื้อโรคมันช้าลง
อ่า
การเคลื่อนไหวของตัวเม็ดเลือดขาวมันช้าเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
มันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างจะแย่ลงค่ะ
อืม
ดังนั้นก็ควรเผาได้ควรจะเผาเนาะ
อ่า แล้วก็นอนด้วยนะ นะ คุณผู้ฟังนอนต้องนอนให้ถึงนะ นะครับ อย่าไปนอนแบบ โอ้โห สองสาม ชั่วโมง สี่ชั่วโมง เหมือนแบบที่ผ่านๆมาอะไรเงี้ยการนอนหลับให้เพียงพอเนี่ย
อืม
ก็อย่างซันบอกไปหลายครั้งแล้วว่ามันช่วยนะครับ บิวเรื่องของภูมิต้านทานให้มันเพิ่มขึ้นได้
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อวาน Facebook ของหมอยงก็เพิ่งโพสต์ค่ะ
ครับ
มันก็ไปอ่านหมอนเหมือนหมอยงอ่ะสรุปมาว่าโควิดสิบเก้า ผ่านมาหนึ่งปีแล้วอะไรเงี้ย ได้ข้อคิดอะไรบ้าง
อือฮึ
ค่ะ แกก็สรุปมาไปประมาณแบบเกือบยี่สิบกว่าข้อค่ะ ข้อที่
ยกตัวอย่างเช่น
ที่ซันที่ซันสนใจเป็นพิเศษก็คือว่าเด็กที่อายุน้อยกว่าสิบแปดปีกับสตรีตั้งครรภ์เนี่ยยังไม่มีวัคซีนรองรับนะจ๊ะ
อ้าว
อ่า
โอ้ อันนี้ยิ่งเขาเรียกว่าสำคัญนะครับ
ยิ่งน่ากลัวมากค่ะคือเด็กก็หมดโอกาสฉีดแล้วก็คนตั้งครรภ์เขาก็ยังไม่มีรองรับให้ฉีดด้วย
อันนี้สำคัญนะ อือฮึ แล้วผมอยากรู้เพิ่มนะซัน ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วติดโควิด จะส่งผลอะไรต่อลูก นี่อ่ะ
ก็เป็นการทรีตอืม
สำคัญนะ
อันเนี้ย
สำคัญนะ โอเค อาจอาจจะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่
เด็กอาจจะเกิดมา อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราคิดในแง่ดีคือ โอเค เด็กอาจจะเกิดมา แต่หลังจากนั้นน่ะ หลังจากเด็กเกิดมาแล้วเนี่ย ร่างกายเขาจะปกติไหม
อืม
ปอดเขาจะปกติเหมือนเด็กคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น่าคิดเหมือนกันนะ
คือถ้าติดระหว่างตั้งครรภ์เนี่ย ก็ต้องรีบทรีตให้หาย ให้ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแม่ณเวลานั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไง ใช่ไง ซึ่งอย่างที่บอกว่า โอ้โหมัน
เรื่องปอดเรื่องอะไรอย่างงี้
มันมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวนะ
อืม
น่ากลัวจริง
ใช่ค่ะ ก็ดูแลกันต่อไปนะคะ
ๆ อืม
ก็ถ้าเกิดมาแนะนำในส่วนของวิตามินและเกลือแร่เนี่ย ซันก็จะแนะนำสามตัวที่ยังที่ยังเป็นพระเอกในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันอันดับแรกก็จะเป็นวิตามินซีเนี่ยแหละที่
ครับ อ่า อันนี้แน่นอน
ก็คือที่ซันบอกว่าเราควรจะทานผักผลไม้ให้ได้ห้าเสิร์ฟต่อวันซึ่งจริงๆแล้วคนเราจะทำได้สักกี่คนหรือว่าทำได้อย่างต่อเนื่องทุกวันเนี่ย
อ่าฮะ ได้
ดังนั้นการบริโภควิตามินซีเป็นอาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเข้าไปเนี่ยทุกวันเนี่ยก็เป็นการรักษาระดับวิตามินซีในร่างกายให้คงที่ด้วย
บางคนบอกทำได้ครับ แต่ไม่ทุกวันก็จบเลยนะ
อืมนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราเครียดหรือนอนน้อยเนี่ยนะระดับวิตามินซีในร่างกายมันก็จะลดลงอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ
<laughs> ครับ แล้วคนที่สูบบุหรี่วิตามินซีก็ลดนะครับอืม
อืมใช่ค่ะ ตัววิตามินซีนี่เองแหละจะไปเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ไปเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาวให้จับกินเชื้อโรคได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนวิตามินดีเนี่ยที่เราได้รับจากแสงแดดออกไปเจอทุกวันเนี่ย ก็เป็นตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันได้เช่นกัน เพราะว่า
ครับ
ตัววิตามินดีมันจะช่วยลดการเพิ่มจำนวนไวรัสในร่างกาย แล้วก็
ครับ
เร่งการกำจัดไวรัสออกจากร่างกายได้ด้วยค่ะ
ครับ อือฮึอ่า
ส่วนตัวสุดท้ายพระเอกตัวสุดท้ายก็คือแร่ธาตุสังกะสีนี่เอง
ครับ
ซึ่งตัวนี้น้อยคนที่จะรู้โดยเฉพาะคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย เอ่อ ก็มีความรู้มากขึ้นว่าสังกะสีเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าคุณสมบัติของมันก็คือช่วยกำจัดเชื้อไวรัสออกจากร่างกาย แล้วก็ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้ดีเช่นกัน
ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าในทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็เอาแร่ธาตุสังกะสีมาช่วยเสริมในการรักษาเลยของคนที่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของเรานะคะ
อือฮึ
อืม ก็หลักๆก็จะมีสามวิตามินเนี่ยแหละค่ะที่ที่เอามาใช้กันอืม
ครับ อือฮึอันนี้คือเราไม่ได้พูดเขาเรียกว่าอะไร หยิบยกมาแบบลอยๆนะ เขามีการกล่าวอ้าง
อืม
ไม่ใช่การกล่าวอ้าง
จริง paper
มี paper นะครับมีการวิจัยกันมาแล้วนะครับว่ามันจำเป็นจริงๆสำหรับช่วงนี้
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ จริงๆว่าบอกช่วงนี้ไม่ได้หรอก ตลอดไปแหละ
จริงๆวิตามินแร่ธาตุพวกนี้มีในอาหารอยู่แล้ว หรือว่าการวิตามินดีออกไปรับแสงแดดทุกวัน
อ่า ใช่
การวิ่ง การที่ได้ออกไปเจอโลกภายนอกทุกวันเนี่ย มันก็คือได้รับวิตามินดี
ครับผม
ที่ร่างกายสังเคราะห์เองได้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวรอสักช่วงประมาณเมษาคุณผู้ฟังนะครับ ออกไปรับวิตามินดีสักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะฮะ
น่าจะไม่ไหมคะพี่
<laughs> <laughs> อันนั้นนะโอ้โหนั่นได้ได้รับวิตามินดีเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ
ค่ะ อืม
แล้วไม่อันนี้ผมพูดเล่นนะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเกิดไปทำตามไม่ได้นะ
ค่ะ
นะครับอ่ะ ซี ดี Zinc นะครับก็จำไว้ให้มั่นละกัน
อืม
นะครับเกี่ยวเรื่องของการ
ค่ะ แล้วก็วิธีดูแลสุขลักษณะอนามัยก็อย่าลืมด้วยนะคะใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง
เสริมภูมิต้านทาน ครับผม
หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
โอเคนะครับขอบคุณซันมากนะครับวันนี้นะฮะที่มาพูดคุยกันนะครับสำหรับ Mega We Care Podcast นะครับ อี พี ต่อไปนะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสุขภาพรอติดตามแล้วกันวันนี้ผมทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
Mega We care.